เฮ็ดจังไดก็บ่ถือซื้อแนวใดก็ได้ซื้อแต่หวยเขาก็กินบ่ซะเว้ยคุณจอยไปไสคือข้อตกได้แท้มาแต่ไกลแท้
โอ้ยโชคบ่ดีซื้อหวยบ่ถูก
ซื้อตัวไหน
โอ้ยก็ซื้อซื้อไปแล้วล่ะมันออกมาแล้วมันบ่ถูก
มันหลอกตัวไหนมาเนี่ย
หลายโตหลายโตมันมีออกไหนศูนย์สี่ติศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สาม
ห้อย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 
อ๋อ
โสยังกันเด้อนี่
โอ้
โอ้มือเลยออกหาแต่แนวคุยกันเนาะ
โหเนี่ย ว่าโชคประมาณนี่นะ
เป็นไดล่ะครับหนึ่งก็กระดาดังครับว่า
จังไดก็บ่ถือ ฝันจนเฮี้ยนคุ้ยก็บ่ถือยังว่า
เออ วันฝันคักฝันแน่
เออ
บ่ถือก
บ่ถือกันแล้วซื้อหยังก็บ่คือ ไปร้องเพลงก็บ่ค่อยได้มีแขกโว้
อืม โอ้โอ้
บุญวายพาถุง
ตัวไก่ยาจะพากันซื้อหลายเรียกก็ซื้อพ่อหอมป่าหอมพ่อ
เออ
อ๋อ
โอ้ก็
เออ
ซื้อแล้วก็หอมพร้อม
เออ
ก็อยากได้นี่ล่ะ
หวยพาจน
อืม
บายบาว่าพาจุดอยู่มันอดบ่ได้
เออ มือมือพารวยหวยพาจน
เออ
เออให้ซื้อพอดีพอดี เออมนฝันจนที่ค่อยเลยดิ
เมื่อฝันจนให้ว่า
เอาว่าเลี้ยงฝันเนอะมือขึ้นกันผม
อันนี้ติ
ว่า
ฝันแต่ว่าบ่ได้ขอว่ะ
บ่ได้ขอ
ฝันว่าเลย
ฝันฝันที่ว่าเห็นแก้วสารพัดนึก
อยากสารพัด
เออแก้วสารพัดนึกเนี่ยขันเพิ่นว่าขันขอได้นี่โอ้
ขั้วขั้วจับได้บ่จับได้บ่
ว่าจับเนี่ย
จับจับได้อยู่บ่
เมื่อคืนนี่มันขับค่ายขับค่าคือจังคือจังสิขัวเอาเนี่ยล่ะ
เออ
คือจังส่งสิจับได้อยู่เด้
เออ
แม่นบ่
เออ
เจ้าสารพัดนึกสารพัด
คันคันจับได้เมื่อคืนนี่ป้าผมว่าจะขออยู่เด้
ขอให้
มันดวงคนมันต้องมีเด้มันต้องมีมีบารมีที่จับได้เด้
ได้
เมื่อคืนคือจังผมพยายามขัวจำพ่อผมไปถือเอาก็เอาเอาว่าเลี้ยงสารพัดนึกนี่มันเป็นแก้วอันนั้นเด้
แก้วแก้ววิเศษ
แก้ววิเศษแก้ววิเศษ
อืม
เอาเข้าไปในป่านี่ยังเกิดได้แก้วสารพัดนึกเอาคุณเพี้ยนเกิดขอไอ้สามขอเนี่ยผมจะหัวคุณเพี้ยนเนี่ยสิขออย่างเอาเอา
ว้ายงามแล้วครับ
เอาหัวหน้าเอาจริงๆว่าเอาขออย่างจะขออย่าง
ผมก็อยากขอที่แรกนี่
ฮะ
บ่ให้ตายเป็นนะครับ
โอ้ยโอ้ย
โอ้
มันที่เขาเป็นยังวะอมตะ
อยู่ นี่
อมตะ
อมตะนิรันดร์กาลเนี่ยเออ
เออ อมตะนิรันดร์การ
เออ
โอ้
นะครับบ่ตายเลยครับสบาย
นี่ข้อแรกคันขอได้
ข้อแรกขอขออะไรดิอันไร
ข้อที่สองเลย
สอง
ข้อที่สองให้ร่ำให้รวยแหละครับสุขมันร่ำรวย
อ่า โอ้ บ่ตายแล้วให้ร่ำด้วยอีก
ตายตายก็ร่ำรวย
เออ
โอ้
โอ้ขวานี่คน
โอ้
อืม
เอาเป็นไปได้ที่กันได้เกี่ยวสารพัดนึกอ่ะ
ผู้ใดมากก็อยากร่ำอยากรวย
หาลงเทียมันบอกว่าถึงที่ว่า
เออ เออก็ขอได้บอกว่าถือเรื่องก็ไปเจออีหลีอ่ะ
เออ เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
เออ
เออ
ไม่เชื่อจะลบหลู่คนเดียวเขาว่าหาลงเทีย
เออ แล้วถ้าเกิดขอข้อที่สามได้เพราะเดี๋ยวขอแค่สามข้อ
รอที่สุดในโลกแล้วครับรอแบบ
อ่ะอ่ะ
โอ้ผู้สาวเห็น
รอแบบสมบูรณ์บ่
ร่างกายแข็งแรงแล้ว
มอแมน
ร่างกายแข็งแรงแล้วไปร่ำรวย
อืม
ร่ำรวย
หลอกกะล่อแบบสาวบุญ
ไม่ใช่
แบบเลี้ยงแบบผม
รอแบบ
มันไม่มีแบบเดียวก็ผมเลยเอาเอา
รอแบบแบบพระเอก
แบบพระเอกเลยดิ
โอ้พระเอกเอาแบบนั้น
เลย ผู้สาวเห็นเนี่ยหันใจไป
เออ
โอ
ยิ้มเลยครับ
แบบยิ้มเลย
้แบบ
เออ
โรคปอดเล่นปะ
ลูกปานเขาเลย
โอ้เอาขันว่าแล้ววันนี้แล้วนี่ผมว่าหลายคนท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อ่า
ก็อาจจะขอน้ำเฮาเด้
อืม
เกิดไปเจออีหลีเนี่ยหรือว่าอาจจะขอในฝันเนี่ย
อืม
อ่า
อืม
เอาคุณจอเคยคิดไว้บ่เกิดได้แก้วสารพัดนึกอีหลีน่ะ
อืม
คุณจอสิขออย่างครับ
คนเฮาเนาะ
อ่า อ่า
มันก็ขอบ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
แต่ละคนมันก็ต่างคนต่างความคิด
ต่างคนต่างความคิด
แม่น
เออ
ผมว่า
อ่า
คิดบ่คือกันดอก
อยากได้หยังว่าถ้าได้หยังอยู่เนี่ยว่าอยู่เนี่ย
ขอหนึ่งเนาะ
ฮะ
ผมผมโสดเนาะ
พูด
เออมันอยู่
คนโสด
เป็นบ่าวเป็นบ่าว
เนี่ยก็อยากได้
คนโสดเป็นบ่าวเป็นบ่าว
เมียเออ
เป็นบ่าวลูกบ่ติดพร้อม
สิสิขอเกิดคู่หนึ่ง
ลูกก็เมีย
ขอลูกขอเมียเอาขอคู่ห้อง
เดี๋ยวนี้อย่างไร
เออ
โอ้อย่าได้เมีย
เมีย เออวางสั้นต่อไป
วางสั้นวางสั้น
จังเลยกับสิเมียแล้ว
เออ
เอาคนนี้เนี่ย
เออ
แต่เมียมันคนละเมียเด้มันไปใส่เสาเฮียนที่เจ้า
คนละเมียเดี๋ยวเอาก็สองกันไป
อ่า
เป็นอย่างไรเมีย
เอาว่าคันขอแก้วสารพัดนึกได้เนี่ย
วันต่อไป เออ
ที่ขอเดี๋ยวได้เมีย
เออ
อ่าเอาขอสองขอสองผมจะคู่คุณจอนเนี่ย
สอง
อ่า
นี่คนเขานี่คุณได้ ขอดีคนขอหลายเนาะ
ขออย่าง
อยากร่ำอยากรวยมีความสุขสบายกายสบายใจ
อาจารย์ร่ำอยู่ด้วย จะได้จะได้เลี้ยงจะได้เลี้ยงเมียได้
อืม
แม่
เออเอาเอา ขอที่สามขอไปเนี่ย
บ่
ว่า
ให้ขออีกได้ครั้งเดียวคิดให้ดี
พอสาม
โอ้ข้อที่สาม
อืม
เออ
นะ ไปทำงานกิจการรุ่งเรืองสำเร็จ
เฮ้ย
ลุล่วงไปด้วยดีนะ
มันก็ที่บ่ขอเดียวกันดิ
ความเจ็บใจได้ความไข้ใจมี
เมียเมียแล้วก็มาร่ำรวยแล้วก็มากิจการมันอันเดียวกันเด้อันเดียวกันเด้เอาสิติ
เออ ความเจ็บใจได้ความไข้ว่ามีไปลาไป
เออเออเออ
ร่างกายแข็งแรง
มีเมีย แล้วก็ร่างกายแข็งแรง
ดี
แล้วก็ร่ำรวย
อืมอ่ะ
สามข้อ เออบ่คือคนเพี้ยนคนเพี้ยนเพิ่มมาขอหนึ่งคือรอ
รอ
อืมรอ
เออเออ
เดี๋ยวหันจะไปยิ้มครับผมตอนนั้น
เออ เออ
เอ้ยรอวะนี่
เป็น
นั่นละ
รอวะ
ยังไงครับรอเรา
โอ้สุดยอด
โอ้ย
ต้องรอกันอีกจังหน่อยเออ
สุดยอดน้องเราก็นี่อีกเอามาโอ้สามข้อข้ออะ
แต่ เดี๋ยวผมถามคุณถาวันได้ไหม
ฮะ
ส่วนคุณถาวันเนี่ย
คันผมขอได้เมื่อคืนเนี่ย
เออสิขอพรสามประการเนี่ย
เออ
ผมจะขอยังวะตี
สิขอหยัง
เนี่ย
เอาเรื่องขอนี่เด้อ
อืม
อ่ะ
อืม
ผมคิดก่อนสิ ฝันพ่อเกี่ยวสารพัดนึกแล้ว
ครับ
คิดว่าเลี้ยงสิขอเนี่ย
อ่า เรื่องที่ขอเนี่ย
เออขอหนึ่ง
เฮ้ยนะ
ขอหนึ่ง
เออ
ไว้กำลังกายแข็งแรงไว้ก่อนเลยเว้ย
บ่ไข่บ่ป่วย
บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
สบาย
แต่บ่เอาถึงว่า ไอ้ยังก็ อายุหมื่นหมื่นปีดอก
อ๋ออ๋อ
เออบ่คือเพิ่นบ่คือเพิ่น
ให้แข็งแรงให้ซื้อ
อ๋ออ๋อบ่เป็น
บ่คือเพิ่น
เออแข็งแรงให้ซื้อ
ตามบ่ว่ากันคำไปตาย
อ่าแข็งแรงแล้ว บัดนี้ที่สองมันหลังจากแข็งแรงแล้วเนี่ย
พอที่สองนี่ไปเลย
ต้องให้ร่ำรวยมีเงินมีทองที่ละครับ
อืม
แม่นขอกันอีกแล้ว
เออ มันขอได้อ่ะ
แข็งแรงร่ำรวย
เออ
อ่าจะได้ใส่ใจปั๊บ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 
ขอนี่ ปั๊บปั๊บ
อืมอ่า
เหมือนบ้าล่ะ
เออ
อ่า
และข้อที่สาม
ข้อที่สามนะครับแอนแอนเลยครับเป็นข้อที่สำคัญมากครับ
คุณถาวัน อืม อืม
ผมคิดว่าประมาณสามสิบสี่สิบปี
โอ้
ข้อเนี่ย
ข้อเนี้ย
โอ้
โดนกัก
เหมือนเขาต้องเตรียมตัวไว้ดิ
มัน
เตรียมตัวติ
เตรียมตัวเกิดไปพ่อแก้วสารพัดนึกอีหลี
เอา
อืมอืม
เนี่ย พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริง
อืม
แม่นหมด
เกิดจ้าเอ๋มือหนึ่งเนี่ย มันถามเขาอีหลีเนี่ยคิดว่าท่าน
อ่ะ
อืม
คิดว่าทัน
แต่นี่ผมคิดว่าอย่างดี
เออคิดไว้
อืม
ข้อแรกแข็งแรง
เออ
ข้อที่สองให้ร่ำรวย
ว่า
ร่ำรวย
แต่ข้อที่สาม
ว่า
สิ่งเป็นคนแอบบอกว่า
อืม
อ่ะสิเรียนแบบผมกันเลยนะข้อที่สามผมขอว่า ขอให้ผมเนี่ยสามารถขอได้อีกเป็นร้อยเทีย
โอ้
ขอพ่อเนี่ยได้อีกเป็นร้อยเทีย
แม่นตัวแล้ว
อ๋อนี่คือดีใช่ป่ะ
เฮ้ย
ไอ้ใส่น้ำน้ำยาง
สมคิดมาครับว่า
คือคือคืออะไรว่าเฮาเนี่ยเฮาคิด
สมคิดมาครับว่า
ไอ้เปลี่ยนไม่ใส่ใส่
ว่าท่าน
ไอ้เอาแล้วแต่แล้วแต่แต่บ่บ่แพงบ่
เฮาคิดเฮาคิดว่าท่าน
เออ
แพง
เฮาคิดว่าท่าน
บ่สงวนลิขสิทธิ์ ผมคิดมาตั้งรวมสี่สิบปี
แม่นแม่น
มันก็ต้องเอาเด็ดๆจังหน่อย
เอารอยเดียวพอแล้ว
เอาละท่านผู้ชมเนี่ยเกิดขอได้เนี่ยมีโอกาสฝันเห็นหรือคว้าได้แก้วสารพัดนึกเนี่ยท่านผู้ชมที่ขอเอาเอียงเออเราคิดไว้
อืม
หรือจะคอมเมนต์มาใต้คลิปทั้งรายการก็ได้ว่า
อืม คือเสียวรอแบบหันจะบีมคือผมเนี่ย
เออมาแบบไหนเอาลองคอมเมนต์เข้ามาครับ
เออแบบไหน อ่า
อ่าทางช่องอีสานมาเกิดสารบันเทิงก็มาคิด
คอมเมนต์กันก็มาครับว่าสิ
อ่า
ขอพรจังไดแหน่สาม
ขออย่างไงขออยากหยัง
เออขออย่างแน่ อ่าเอาก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ให้การติดตามกับทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงมีความสนุกความห้าครับกับแก้วสารพัดนึกสามข้อ
อืม มีแต่สิมวนปัญหาครับ สารพัดนึก
โอเค
ที่ไปเรียนฝ่ายหนองโหม